โอเคก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมกับผม Sadz นะครับวันนี้เราก็จะมาเปิดสนามเชิญ อี พี ที่เก้านะครับผมเก้าอะไรจะเล่นเก้าอะไรดีไม่เล่นกว่า อี พี นี้มัน อี พี เลขสวยนะครับผมก็ คู่แข่งของวันนี้ของเราก็คือ VVF กับเต้ TAEEXZENFIRE นะครับผม
ว้าวสุดยอดไปเลย
ก็คู่นี้อาจจะเป็นคู่อ่าที่แบบอ่าโหดโหดแบบเขาเรียกว่า epic เหมือนกันนะฮะก็อย่างแรกครับผมเรามาสุ่มก่อนนะว่า ใครจะได้เป็นคนเลือกเปิดก่อนนะเปิดอ่าเปิดสุ่มของก่อนนะ ก็อ่ามาดูอย่างแรกฮะสีน้ำเงินคือของพี่เวฟนะฮะสีเขียวคือของพี่เต้นะฮะก็จะทำแบบไม่งงเลยเป็นตามสีเสื้อนะฮะ โอเคมาเลือกทีมก่อนแล้วครับผม ปึ๊บ สีเขียวผมพี่เต้เลือกก่อนเอ อืมแม่มีรถผ่านบ้านด้วยโอเคก็ขอบคุณนะ
อือฮึ
ขอบคุณที่รถผ่านบ้านอาจอาจจะฉลองหนึ่งหมื่นซับล่วงหน้าก็เป็นได้นะโอเคมาไม่เสียเวลาเลือกพลังได้ไหมแล้วก็ ใช้ได้กี่ครั้งนะผม เฮ้ยมันขึ้นกี่ครั้งวะสามครั้งเลยว่ะงานนี้ได้หรือไม่ต้องมาดู
ว้าว
ว้าวอุ้ยงานนี้ใช้ได้เฮ้ยยอดนะโอเคเรามาเลือกของพี่เต้เซนไฟเย่นะฮะมา skill หนึ่ง สอง สามโอเคอันนี้ก็จะมีว่างเปล่าติดพิษแล้วก็วิ่งเร็วนะฮะโอเคส่วนของพี่เวฟ ก็จะได้อะไรมาดูนะ ชิบหายละมึนและมึนมึนของพี่เวฟก็จะได้ว่างเปล่าเหมือนกันนะติดพิษหนึ่งนะแล้วก็กระเด็นกลับหนึ่งนะผมโอเคเราจะเราจะไม่แยกกันนะโอเคถ้าเกิดใครไม่เข้าใจว่ามี skill อะไรบ้างก็เดี๋ยวจะแปะไว้ด้านบนนะก็แปะไว้อยู่แล้วสามารถดูด้านบนได้ครับผมว่าเป็น skill อะไรบ้างโอเคอันนี้ก็คือสนามใหม่ของเรานะก็ไม่รู้จะเปลี่ยนอะไรกันแล้วกันนะแต่ก็มีระวังผมก็มีน้ำเพิ่มนะก็อันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาจะเล่นกันยังไงแบบอาจจะโชคร้ายตกลาวาโชคดีก็ไม่ตกนะฮะก็ดูดูกันไปนะผม อย่างอนกันนะโอเคโอเคมาก่อนที่เราจะมาเริ่มเดี๋ยวเรามาจะเซตก่อนนะผมเริ่มเลยใช่ไหมโอเคก็จัดเรียบร้อยแล้วผมมาเราจะมาเปิดภายในสาม สอง หนึ่ง อ่ะก่อนที่จะเปิดเหมือนเดิมผมคราวนี้กดไลค์ถึงสองร้อยไลค์เลยครับผม
ว้าว
ไม่เอาดีกว่า เอาสักประมาณห้าร้อยไลค์แม่งแล้วผมนี่ใจใจกันไปเลยนะครึ่งต่อครึ่งมาเรามาเริ่มกันดีกว่าเราคนเขาด่าเอาเฮ้ยสาม สอง หนึ่งไป บวกเลยฮะ โอเคตอนนี้อาจจะไม่เห็นอะไรบ้างตอนนี้เราอยู่ในมุมสูงนะ ก็ แล้วก็ก็จะดูมุมโอ้โหมาถึงวีเว็บตกลาวาครับผมช่วยไม่ได้ฮะ ก็ตรงอันนี้ก็จะเป็นลาวาอ่อนเหมือนกันนะเหมือนไฟนี่เองตอนนี้เราไม่รู้ว่าใครจะได้เปรียบหรือเสียเปรียบนะผมก็ต้องดูกันโอ้ฝนตกพอดีแต่ว่า ก็ อ่าตามยถานะผมเต้ชนะครับผม
อือฮึ
ไปหนึ่งศูนย์นะแปะแม่งตรงนี้เลยนี่มาดีกว่าแปะไว้ตรงนี้ฮะ นี่โอเควันนี้เรามีแค่สองตากันนะครับผม โอเค มาเราจะมาสุ่มอีกรอบนะผมเราขอปิดเอาเปิดฝนไว้ดีกว่านะผม ก็มันตกแล้วก็ต้องอย่าไปยุ่งกับฝนนะมาเลือกก่อนใครชนะวะพี่เต้นะฮะ พี่เต้พึบ พึบได้อะไรบ้าง ความคมว่างเปล่าแล้วก็ไฟครับผมส่วนของพี่เวฟ หนึ่งสองสาม อ่าน่าจะอะไรวะ วิ่งเร็วทนไฟความคมว้าวอย่างนี้ก็ต้องดูกันนะผมว่าใครจะชนะโอเคมาแล้วจัดของให้นิดนึงโอเคก็ เนี่ยด่านนี้ใครได้อ่า skill ทนไฟก็ถือว่าโชคดีเป็นพิเศษนะผมถือว่าได้เปรียบแหละค่อนข้างได้เปรียบนะเพราะด่านนี้มีแต่ลาวานะฮะก็ไม่การเสียเวลาเวลานะผม เริ่มเลยครับผมไป รถข้างบ้านอย่าเพิ่งดังไป บอกเลยนั่นแหละทางการใส่ฝน อ่าฝนสามารถดับไฟได้นะไม่ต้องห่วง แต่ก็คนที่ได้ skill ก็ไม่เป็นไรฮะ โอ้ยรถจะผ่านอะไรวะเว้ยคนจะพากเว้ย แหมหมาผม ยังไม่ได้พากครับผม คือยังไม่พากก็รู้ผลอย่างรวดเร็วนะสรุปคืออย่างนี้ วี เอฟ ได้หนึ่งแต้มผมพี่เวฟเราเอาไป ไปแช่แข็งเหมือนเดิม แต่แต้มหนึ่งหนึ่งทั้งคู่ครับผมก็เหลืออีกรอบหนึ่งนะฮะ งานนี้ วี เอฟ ชนะเอาไปเลย skill สามแต้มหนึ่งสองสามโอเคไฟ ติดพิษ ความคม แล้วก็ของพี่เต้นะผมหนึ่งสองสามเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ่าของพี่เต้ได้ติดพิษหนึ่งไฟหนึ่งติดพิษหนึ่งก็คือติดพิษบวกสองนะผมโอ้ถ้าเกิดติดจากติดพิษเป็นคำคมนี่ผมว่าจะโหดมากเลยฮะโอเค ก็ เหมือนเดิมฮะ โอเคกลับมาเรียบร้อยครับผมมาเราจะมาเริ่มภายในสามสองหนึ่งก็ ขอบอกไว้ก่อนว่า อันนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะผมถ้าเกิดใครชนะนี่ก็คือชนะเลยฮะแล้วเราจะมาลุ้นว่าใครจะเป็นผู้ชนะใน อี พี นี้นะผมโอเค ไป ก็ขอบอกนะอืมไม่ว่าดีกว่าอ่าเรามาชมกันเลยสดๆนะอุ้ยเออตะกี้ติดไฟครับผมแต่ว่าฝนตกอ่ะเป็นไงอ่ะ เออฝนตกก็ดับไฟอ่ะดิเออโหตีลอยครับผมเอาซ่อนแอบแป๊บนึงกล้องขอดูด้วยอย่าตีคนเดียวนะครับ นี่ครับที่มาของจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบนะ นี่เลยว้าว ยังพูดไม่จบแล้วผมก็สรุปของเราก็คือ TAEEXZENFIRE นะครับผม
ว้าว
มตอนนี้กี่นาทีแล้ววะหกนาทีครับผมยังน้อยไปอ่างั้นจัด
ว้าว
ให้เป็น อี พี ที่พิเศษนะผมก็ เราจะมาดูว่าคราวนี้ใครจะชนะอ่าตะกี้ใครชนะวะอ่าพี่เต้ชนะฮะมาแล้วเราจะเพิ่มแต้มอ่า เพิ่มแต้มอีกสองตานะผมคราวนี้เราจะไม่ใช้ skill ดูดูซิว่าพี่เวฟเราจะสามารถแบบมากู้เกมได้หรือไม่นะฮะ อ่าขอวางจัดไว้ตรงนี้นะโอเคมาเราตัดสักครู่นะโอเค เรียบร้อยครับผมมา ก็เต็มตัวครับผมอันนี้จะเป็นรอบไม่มี skill นะผมต่อสู้กันสดๆเลยมา สามสองหนึ่งปราบไหน บูกันเลยมาแล้วผมตอนนี้ขึ้นเสาไปแล้ว ลงเข้าไปตีครับผมตกลงยังไงไม่รู้แต่ที่รู้เขาตีกันเรียบร้อยนะครับผมนี่แทบจะมองหน้าแบบเอ้ยเก่าหรอเก่าหรอเออเอาถ่ายห่างนิดนึงนะเริ่มถ่ายห่างดูที่ใครจะเป็นชนะผมสามอุ้ย ว้าวพี่เวฟชนะผม ก็ ทั้งคู่ก็ได้ประมาณสักสองสองมั้ง อ่าสองสองโอเคตอนนี้ นำทั้งคู่ครับผมสองสองทั้งคู่โอเค รู้สึกตัวเองเหนื่อยมากเลยในการวับไปวับมาไม่เป็นไรครับผมเพื่อ อ่ามอไซค์มึงจะดังนำพี่มึงโอเคอย่าไปสนใจมันนะผม มาสนใจนี่ดีกว่ามา มา รอบนึง พึบ ไป โอ้ยถ้าเกิดคราวนี้ อ่าคนหนึ่งชนะก็จะได้เป็นสามแต้มนะผม ไปกันแล้วปึ๊บตีกันอย่างอ๋ออ๋อช็อกครับผมพี่เต้เราช็อกเหมือนเหวอครับเหวอข้างทางอะไรประมาณนี้อ่าพี่เวฟเราไม่ยอมนะครับว้าวยอดเลย ผมว่าตาพอไม่ใช้ skill เนี่ย พี่เวฟเราจะโหดนะฮะ สงสัยจะเป็นแบบ อ่าไม่พึ่งดวงนะแบบบอกดวงกาก นี่สดเลยอะไรงี้ โอเคแปรไป สามแต้มถ้าเกิดพี่เวฟชนะครั้งหนึ่งก็ The winner ในคลิปนี้ครับผมโอเคเราจะมาดูว่าคราวนี้พี่เวฟเราจะชนะหรือเปล่าหรือไม่พี่เต้ไปไปดูกันเลยดีกว่าไหมไม่พูดมากครับผม อ่านี่ แต่ไม่รู้มันคลิปนี้กูพูดไปกี่คำแล้วอ่าขอดูหน่อยนี่ไอ้ตะกี้เหมือนตกลาวาหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะแต่เห็นอะไรแช่ๆนะผมมันเสียงตุ้งแช่ ปุ๊บตีกันแล้วท่าเดิมครับผมเออแบบไม่ ว้าวอุ้ยมันเหมือน อี พี ที่แล้วด้วยว่ะ บอกเลยโคตรเอาเรื่องฮะเออทั้งคู่เลยมา เดี๋ยวตอบไปก่อน นี่โอเค มาแล้วมาแล้ว โอเครอบสุดท้ายครับผมคราวนี้ deadline ฮะเราจะได้ตัดสินทันทีว่าใครจะชนะครับผมใน อี พี นี้ มา บวกไปเลยเก๋าหลอนี่ไปเลย มึงไต่กำแพงผมใครดูป่ะสไปเดอร์แมนเออลืมไปมันจะกำลังฉายนี่หว่าพรุ่งนี้เออวันเสาร์ไอ้วันศุกร์นะฮะ โอเคปึ๊บปึ๊บนั่นแหละตกลาวาแล้วผมซิเต้เรา TAEEXZENFIRE ครับผมเอาตกลาวาครับผมแต่ละคนอีกคนนึงตกน้ำคนนึงตกลาวาครับผมอุ้งเหลือก็ ผลสรุปว่า พี่เวฟเราชนะครับผมโอเค อ่า โอเคเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ผู้ชนะกันนะผมวันนี้ว่าเขาชนะเพราะอะไรนะครับผมที่ผมชนะเพราะไม่ได้เนี่ยเป็นเพราะว่ากางเกงในอ้าวชิบหายเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งตีกันที่ผมชนะได้เนี่ยเป็นเพราะกางเกงในผมนะผม นี่เนี่ยผมอ่าทำไมตรงขาสั่นเนี่ยอันที่ขาสั่นนี่เป็นเพราะแบบการอ่าดีใจเกินเหตุนะผมที่เป็นชนะใน อี พี นี้เออก็อย่าลืมบอกทุกคนฝากมา subscribe กันด้วยนะก็ VVF ไปทำใน Twitter นะไปดูกันได้โอเค แล้วก็ subscribe ให้ดู subscribe ให้ช่องนี้ด้วยไลค์ด้วยนะฮะนี่ช่องที่ไอเป็นกรรมการนี่มาสัมภาษณ์กูเนี่ยเออโอเคครับเราก็สัมภาษณ์อ่าแชมป์ของเราในวันนี้เรียบร้อยนะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์กันด้วยนะ ก็ใครอยากดูคลิป อื่น battle อื่นก็สามารถกดไว้ที่รูปเครื่องหมายตกใจนะครับผมนี่เครื่องหมายเขาเรียกว่าอ่าเครื่องหมายตกใจนะเออเออแล้วก็อย่าลืมโหวตให้ คู่ที่ชอบในคลิปนี้ในเครื่องหมายตกใจเหมือนเดิมนะผมโอเคสำหรับทีนี้ก็มีเท่านี้ครับผมถ้าเกิดอยากให้เอาคู่ไหนมาไฟอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยฮะอ่าก็ไม่รู้จะเอามาโดยตามคำขอเปล่าแต่ก็จะสุ่มเอานะฮะโอเคก็มีอะไรผิดพลาดขออภัยนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับผมกว่าจะครบคลิปได้นะมึง